ต้นยางนา เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ เป็นไม้เนื้อแข็ง รสยา เปลือกมีรสขม น้ำมันยางมีรสฮ้อนขื่น กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบง สงยาง ศรีเมืองใหม่คือเก่าครับผม มื้อนี้ผมมีต้นยางนามาฝากครับผม เปลือกต้นใช้ต้มดื่ม ซ่อยบำรุงร่างกาย ใช้ฟอกเลือด ซ่อยบำรุงโลหิต เปลือกต้นต้มดื่ม แก้ตับอักเสบครับผม เปลือกต้นใช้อังไฟประคบฮ้อน แก้ปวดข้อปวดกระดูกครับผม น้ำมันยางนา นำเมล็ดกุ้ยช่ายมาคั่วบดผง ผสมน้ำมันยางนา ใช้ในการอุดฟัน แก้รำมะนาด ปวดฟัน แมงกินฟันครับผม น้ำมันยางนา ผสมเหล้าโรงสองส่วนดื่ม เป็นยาขับปัสสาวะ แก้โรคทางเดินปัสสาวะครับผม แก้มุตกิดตกขาวในสตรี ใช้จิบ ซ่อยในการขับเสมหะครับผม ใบน้ำมันยางนา ใช้ต้มดื่ม ซ่อยขับเลือด ซ่อยเฮ็ดให้เป็นหมันได้ครับผม น้ำมันยางนา เป็นยาถ่ายหัวริดสีดวงทวาร เฮ็ดให้ฝ่อครับผม เป็นยาสมานบาดแผล แก้แผลเรื้อรัง ฝีหนอง เฮ็ดให้แห้งครับผม น้ำมันยางนา ใช้ทารักษาโรคเรื้อนครับผม ใช้ดื่มแก้โรคหนองใน ใบและเมล็ดต้มอมกลั้วปาก แก้ปวดเหงือกปวดฟัน ฟันโยกฟันคลอนครับผม สำหรับมื้อนี้กระผมพ่อโยก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับ ฝากพี่น้องกดไลค์เป็นกำลังใจ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีครับผม